สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ ตัวท็อปสุดของกระบะนะครับ ในตัวขับ 2 เกรด M นะครับตัวนี้ นะครับ MY 23นะครับตัวนี้นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อน นะครับ สีขาวมุกนะครับสวยเลยตัวนี้นะครับ อันนี้เดิมๆยังไม่ได้แต่งเลย นะครับ ภายนอกก็จะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ทีนี้วิธีสังเกตนะครับ ถ้าสมมติรถยังไม่ติดฟิล์มนะฮะตัวใหม่ดูได้ยังไงนะครับ นี่เลย นะครับ กล้องหน้าคู่นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับเห็นไหม นะครับ เดี๋ยวพอติดฟิล์มเนี่ยมันก็จะ กลืนๆไปนะครับวิธีสังเกตดูตรงนี้นะครับ กระจกหน้า นะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับ ภายในนะครับ ภายในนะครับ แถวที่2นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมหมดเลยนะครับทีนี้นะฮะสำคัญเลยนะครับ ที่มีนะครับ Adaptive Cruise Control ฮะ นะครับ ระบบนี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับ แล้วก็ มีเบรกฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เวลาเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปหน้า ตรงนี้นะครับ หน้านี้เลย มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ADAS นะครับ นี่คือยังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมตั้งระยะให้ดูนะครับ ก็1ขีดคือตามคันหน้าในระยะที่ใกล้ที่สุดนะครับ กดทีก็เป็น3ขีดก็คือระยะไกลสุด กดทีจะเป็น2ขีดระยะกลางนะครับ เลือกได้นะครับว่า เราขับอยากจะทิ้งช่วงห่างประมาณไหนเลือกได้เลย หรือว่าตาม สถานการณ์จราจรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ออกรถนะฮะไม่ได้ขับไปข้างหน้านะครับ ก็ยังไม่สามารถล็อกความเร็วได้ นะครับ กดอีกทีนะครับปุ่มนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดทีจะเป็น limit นะครับ limit ขึ้นมาแล้วนะครับ limit อันนี้ล็อกได้เลย เห็นไหมฮะ30กดคันเร่งยังไงก็ จะตาม limit นะครับ ตัวนี้มีให้แล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ นี่เลยนะฮะ สำคัญเลยตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ ออกต่างจังหวัดหรือใช้ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คุมพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับรถจะตามคันหน้ายังจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าจอดติดไฟแดงเงี้ย พี่ไม่ต้องกดเบรกหรืออะไรเลยนะครับ คันหน้าหยุดเราก็หยุดนะครับ คันหน้าไปเราก็ไป แต่ว่าเวลาหยุด0กิโลเมตรเนี่ยเกิน 2 วินาทีนะครับ เราต้องเติมคันเร่งนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะตามคันหน้าต่อเลย นะครับ ก็แนะนำระบบตัว M ที่เพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากครับ